ครับ ขอกราบสวัสดีทุกท่าน กับผมนายยศพลภาลีธระแน่นอนครับคุณยงใช้ว่าบ้านพรหมปัญโญ สามปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชีวิตที่เริ่มเจอบทสวดมหาจักรพรรดิเจอหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เจอหลวงตาม้าการแนะนำของครูต้อมนะครับท่านเป็นครูจบปริญญาโทสอนที่โรงเรียนราชมาวิทยาลัย เป็นจุดเริ่มต้นให้คุณยงได้สวดบทมหาจักรพรรดิ ชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยนก็บอกสาธุสาธุจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโอ้โหชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นอัมพฤกษ์ชีวิตย่ำแย่มาตลอดการเงินการทองเป็นหนี้เป็นสินมากมายพอมาเจอหลวงปู่ดู่บทสวดมหาจักรพรรดิ เริ่มสวดเริ่มดีขึ้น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 ณบัดนี้สามปี อาจจะเข้าปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านครับ เมื่อชีวิตดี กำไรคุณยงงวดหนึ่งประมาณสักพันห้าเนี่ยแบ่งเอาขายลอตเตอรี่นะแบ่งเป็นรูปประคำพระนะแจก ไม่เหนือกว่าบาแรงครับไม่เหนือกว่าบาแรงที่จะแนะนำหลายๆท่าน นะครับที่กำลังมีปัญหาชีวิตนะ ที่กำลังเดินทาง ถูกก็ดีผิดก็ดี ลองนะฮะ ท่าน ลองสวดบทมหาจักรพรรดิดูใน YouTube ก็ได้นะครับบทสวดมหาจักรพรรดิแน่นอนครับ ถ้าท่านผ่านมาแถวหลังบิ๊กซีโคราชนะครับตรงข้ามเทอร์มินอล นะคุณยงแจกทุกวันนะครับวันนี้ลอตเตอรี่คุณยงยังไม่มาเลยนั่งแจกทั้งวันถ้าลอตเตอรี่มาแล้วนะครับคุณยงได้แจกประมาณสี่โมงเย็นถึงวันหนึ่งทุ่มแวะมารับกันได้ครับฟรีครับถ้าเอากี่องค์ก็ได้ครับจะเอากี่องค์ก็ได้ครับ ท่านครับ ของฟรีไม่มีในโลก ที่คุณยงพูดนี้พอยิ่งคุณยงแจกคุณยงก็ได้คุณยงก็ได้โอ้โหธุรกิจดีขึ้น ภรรยาครอบครัว happy หมดเออเขาบอกของฟรีไม่มีในโลกลุงยงแจกฟรีก็จริงแต่ว่าคุณยงได้ความคุ้มครองมากมายมหาศาลมารับกันครับมารับกันครับมารับกันครับมาครับมาครับ นะครับแล้วท่านนำไปสวดนะครับ คุณยงต้องขอบคุณครูต้อม ครูต้อมครูต้อมบอกโอ้ยได้พ่อมาสวดมนต์นี้ครูต้อมชื่นใจเพราะทำจริงๆ โอ้โหครับครั้งแรกก่อนครั้งแรกครูต้อมมาให้ฉันเจอกันครั้งแรกครูต้อมเขาก็เอาพระนะครับเอาพ่อช่วยแจกให้หน่อย ช่วยแจกให้หน่อยเอามาร้อยองค์นะครูยงไปก็แจกไปก็ไม่รู้อะไรพอเดือนที่สอง พอร้อยองค์หมดท่านก็เล่าประสบการณ์เลยพ่อ ครูต้อมอะ ชีวิตลำบากมากโรคภัยไข้เจ็บเยอะพี่น้องลำบากไม่มีงานทำ พี่ชายสวดก่อนพี่ชายสวดได้ประมาณหนึ่งเดือน พี่ชายได้งานทำที่พม่าโอ้โห happy เลยนะแล้ว ครูต้อมเป็นโรคอะไรว่ามดลูกอักเสบต่างๆสวดไปแล้วพอสวดสวดไปพระดิ้นในมือพระดิ้นในมือในสุขภาพร่างกายแข็งแรงตั้งแต่เริ่มสวดมนต์ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะแล้วจากสอนที่โรงเรียนประทายย้ายมาสอนที่โรงเรียนราชมาวิทยาลัยโอ้โหราชมาไม่ใช่เข้าง่ายๆนะครับนะไม่ใช่เข้าง่ายๆนะชีวิตเปลี่ยนชีวิตในครอบครัวเปลี่ยนก็บอกแล้วจงสำเร็จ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 นะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องที่รักที่เคารพครับถ้าผ่านมาถึงหลังซีนะมารับองค์พระมหาจักรพรรดิจากคุยงครับ มารับองค์พระจากคุยงแล้วบทสวดมาบทสวดมหาจักรพรรดิช่วยอะไรจะอ้าวสวัสดีคุณประทวนนอนโพนี่คุณประทวนนี่เป็นข่าวประจำลอตเตอรี่ของคุณยงที่สุดยอดมากนะครับ ที่สุดยอดมากเคยถูกคุณยงโอ้ช่วงช่วงที่ก่อนจะแต่งงานลูกสาวถูกโอ้โหถูกถูกเป็นแสนแสนถูกโอ้โห ก็เป็นข้า ลูกเคยเป็นทนายลูกเคยเป็นทนายคุณประทวนนอนโพลูกเคยเป็นทนายเลยครับโอ้โหทนายก็น่ารักมากคุณยงนั่งขายลอตเตอรี่มาทักเธอผ่านมาทักลูกลูกโอ้โหก็ไม่รู้เคยดีมากนะครับ แต่เพราะว่านี่ชีวิตนะครับ ก็ก็คุณยงก็ได้จากบทมหาจักรพรรดิได้จากหลวงตามาอยู่เรื่องหนึ่งหลวงตาบอกว่า โอ้คุณยง ชีวิตไม่ใช่ธรรมดาเลยครับลำบากมาก เอาง่ายๆเกือบเลิกกับภรรยาแล้วภรรยาใช้ใช้เงินเปลืองมากนี่เท่าไหร่ให้ให้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอใช้เป็นแสนก็ไม่พอโอ้โหตอนหลัง หลวงตามาได้จับจุดหลวงตามาว่า ท่านบอกว่าจบที่เราคนเดียว จบที่เราคนเดียวโอ้โหคำนี้ พอดีคุณยงได้ จบที่เราคนเดียวหมายความว่า ความทุกข์ทั้งมวลที่เกิดขึ้น จบที่เราคนเดียว คุณยงก็เริ่มเลยเริ่มเริ่มสวดมากขึ้นเริ่มสวดมากขึ้น นะเริ่มสวดเอาง่ายๆแล้วท่านไม่ต้องตามคุณยง เอ่อเพราะคุณยงสวดเยอะมากแล้วคุณยงสวดมากคุณยงหกสิบสามนะครับ เวลานอนมันเยอะแล้วนะหลวงตามากินน้อยนอนน้อยช่วงแก่ตัวแล้วกินน้อยนอนน้อยนะคุณยงตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาคือสวดมนต์ ตื่นขึ้นเตียงเอาพระพระไหม สวัสดีครับสวัสดีครับจากพระฟรีลุงพี่พระเขา ลองรู้แล้วองค์สุดยอดสุดยอดพอดีมาไหมอันนั่นแหละองค์ใหญ่ไปเลยก็ได้ลุงก็ ฮะ อ้าว ก็คุณยงลุงสวดมาตั้งปีหกศูนย์ ชีวิตดีขึ้น เอาเอารถรถนั่งเอารถหน่อยอ๋อรู้จักกันนี่
อ๋อเจ้าที่จะจบแล้ว
เออปิชาปิชาเออไอ้ไอ้นั่น โอ้นี่นี่คนรู้จักกัน อ๋อที่ที่ทำมาจงไอ้แกที่ลืมชื่อกันเฉยเลย โอ้องค์นี้คนนี้นะคนนี้เป็นคนขับรถให้อ่า หลวงพ่อดังมากเนี่ยองค์นี้นะเดี๋ยวหลวงพ่อ เอาวันนี้รู้สึกคุณยงไร้สดรู้จักคุณนี่ท่านทำงานกระจกนะครับทำงานกระจก แล้วก็ เท่าแก่เนี่ยจะให้หลวงพ่อบุญเอ้ยหลวงพ่อ ดังมากคุณยงสร้างโรงพยาบาลให้กับมหาราชเนี่ยนะหลวงพ่อองค์เนี้ยนะในท่านคนเนี้ย เออ เดี๋ยวนะครับ พอวันนี้กำลังเจอคนเดียวในไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดไลฟ์สด นะครับไปจะบ้านทะเบียนตัวนะครับเจ็ดเจ็ดแปดแปด อ่าหวัดดีหวัดดี ลืมชื่อเฉยวันอะไร
ชื่อจำไม่ได้
เออ เออลืม
ถ่ายถ่ายคลิปด้วยนี่
แม่แม่ถ่ายถ่ายถ่ายกำลังไลฟ์สดนี่แจกพระพี
ร่วมทำบุญหลวงพ่อไหน
นี่เพราะว่า พอเริ่มสวดเริ่มดีขึ้นเนี่ยครับท่านเอ้ยขับรถให้หลวงพ่อเลยนะ
หลวงพ่อวิทยา
วิริยังอ่ะหลวงพ่อวิริยังนี่นี่ครับวันนี้
สาธิต สาธิต
สาธิตสาธิตโตคนนี้ครับคนนี้ขับขับรถหลวงพ่อวิริยังคนนี้โอ้โหคนนี้ใจบุญมากใจบุญมากครับโอ้วันนี้มาเจอกันวันนี้มาเจอกันขอบคุณมากก็คุณยงติด
ตอนนี้ละไปแล้วปีหกหนึ่งไม่ได้ไปแล้ว
ฮะ เหรอ
ครับ
ไม่ได้ไปแล้วเนาะอ้าว
ให้คนอื่นก็คือ
เอาให้คนอื่นก็แทนไปโอเคดีได้ขับมาได้ปีนา
นะ
ขับรถหลวงพ่อวิริยังมาเป็นปีๆนะ
ตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงหกหนึ่ง
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมครับนี่ครับ ครับนี่คือคนใจบุญนะครับเนี่ยเจอคนใจบุญเจอคนใจบุญ
<laughs>
อ่าขอบคุณมากคุณสาธิตเนี่ยเคยมาทำกระจกให้คุณยงที่ร้านอาหารนะครับรู้จักกันคุณยงขายที่แบงก์เทพเนี่ยท่านก็โอ้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณยงคนพิการเจอคนดีๆเงี้ยครับขอบคุณมากขอบคุณมากโชคดีโชคดี
เดี๋ยวไปธนาคารต่อ
ครับผมขอบคุณมากสาธิตขอบคุณมาก ครับขอบท่านวิเชียรอาจารย์วิเชียรนะครับ กับท่านอาจารย์วิเชียรเนี่ยก็อยู่โครงการพัฒนาจิตใจนะครับ เอาง่ายๆก็เปิดเผยคือโยเรนนี่แหละครับท่านเป็น อ่าท่านอาจารย์รุ่นพี่คุณยงคุณยงเป็นอาจารย์รุ่นน้องนะครับคุณยงก็ เคยเป็นหัวหน้าคุณโยเรกับท่านอาจารย์วิเชียรนะ คุณยงเป็นคนที่ยี่สิบห้านะครับแต่ท่านอาจารย์วิเชียรนี่โอท่านต้นๆนะครับ เราก็ เรียกว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนานนี้ท่านก็เกษียณแล้วคุณยงก็เกษียณมาหลายปีนะครับตอนนี้คุณยงก็ เพื่อสวดมหาจักรพรรดิง่ายนะครับแล้วก็มีพลังคุณยงเออเข้าท่าดี ที่เข้าท่าว่าชีวิตมันเปลี่ยน ทำอะไรทำจริงๆนะครับชีวิตเรานะครับทำอะไรถ้าทำจริง ครับคุณยงนี่อย่างที่เรียนบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า คืนหนึ่งเนี่ย คุณยงนอนไม่กี่ชั่วโมง นะครับเพราะว่าตื่นขึ้นมาถ้าตื่นขึ้นมาเราก็มีความสุขเอาแล้วเจอหลวงพ่อดู รูปครูยงจะมีรูปหลวงปู่ดู อ่านี่รูปหลวงปู่ดูเนี่ยรูปหลวงปู่ดูแล้วแล้วด้านหลังองค์มหาจักรพรรดิ ด้านบนก็จะมีรูปหลวงปู่ดูหลวงตาม้าแล้วในห้องนอนที่องค์มหาจักรพรรดิ หลวงตาม้าบอกว่า มีรูปหลวงพ่อไว้ มีรูปหลวงปู่ไว้นะมีคุยกับท่านนะเวลามีปัญหาครูยงจะขึ้น สวดมนต์นะครับถ้าหลวงปู่ยิ้ม เนี่ยหลวงปู่จะยิ้มแบบธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยยิ้มแบบธรรมดาแต่ถ้าเรามีปัญหาแล้วเนี่ย ถ้าหลวงปู่ดูเราจะมีความสัมผัสว่า หลวงปู่ยิ้มเนี่ยจะยิ้มแก้มปริ นั่นแหละโอเคผ่านหมด ผ่านหมด นะ ครูยงช่วงมีโอ้โหช่วงมีปัญหาเยอะๆนะ ครูยงก็นั่งสวดมนต์นะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเรื่องลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มีปัญหา ครูยงทำไงดีเนาะเพราะทุกคนคืนลอตเตอรี่ช่วงช่วงลอตเตอรี่ราคาตกอ่ะทุกคนทิ้งหมด เอาแล้วเราใครอยากช่วยเราใครญาติพี่น้องก็ไม่ขายใครก็ไม่ขายเราจะทำไงดีว่าน่ะตายแล้ว นะ แต่คำว่าตายแล้วครูยงก็สวดมนต์พอสวดมนต์ไปแล้วเนี่ย สักชั่วโมงหนึ่งครูยงก็แวบหน้า คนขายลอตเตอรี่ด้วยกันแวบหนึ่ง แวบหนึ่งแวบนานเนี่ยแวบตามแวบนึกขึ้นมาได้ เฮ้ยคนนี้น่าหลวงพ่อดูน่าย้ายคนนี้ช่วยเรา น่าย้ายคนนี้ช่วยเรานะครับก็เลยพอสวดมนต์จบ ก็โทรหาท่านท่านเรียบร้อยครับ ช่วยทุกอย่าง บอกมาลุงยงลุงยงไม่ได้บอกมาโอ้โห โอ้โหครับเป็นไปได้ยังไงล่ะพอสวดมนต์ไปช่วงนั้นลำบากมาก นะเพราะว่า ช่วงลอตเตอรี่ตกมาช่วงช่วงก่อนที่มันจะดีลอตเตอรี่ตกอ่ะ หนีหมดเพื่อนพี่น้องไม่เอาไม่เอาเคยที่เคยช่วยกันขายไม่เอาวางทิ้งหมดอ่ะถ้าวางทิ้งหมดเงินมันก็ไม่ไม่สะพัดนะมาได้พอสวดมนต์มหาจักรพรรดิรูปคนขายด้วยการสถิตคือว่ามาขึ้นหน้านะครับตามข้างก็เลยหาท่านนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ได้ที่ได้จากหลวงปู่ดูนะก็แล้วพลังความพูดของหลวงม้าที่บอกว่า จบที่เราคนเดียวจบที่เราคนเดียวเราก็นั่งสวดมนต์ไม่บ่นไม่พูดไม่อะไรนะครับ หลวงตาม้าย้ำอย่างเดียวว่าอย่าอารมณ์เสียไม่ใช่ของง่ายครับไม่ใช่ของง่าย โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาคุณยมพยาคุณยมโอ้ยิ่งเป็นอัมพฤกษ์เส้นสมองแตกช่วงหลังอารมณ์ร้อนมากพยาอารมณ์ร้อนมากก็มานั่งสวดมนต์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 ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นะครับโอ้คุณซินดี้โอ้ยไอ้คุณซินดี้โอ้คุณซินดี้นี่กลับจากญี่ปุ่นยังเนี่ยคุณยินดี้นี่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ อ่าอนุโมทนาด้วยท่านอาจารย์โอ้ครับขอบคุณซินดี้นี่อยู่ญี่ปุ่นกลับมาประเทศไทยยังเนี่ยซินดี้เนี่ยอยู่ประเทศกลับมาประเทศไทยยังโอ้วันนี้วันนี้เป็นผู้ไร่คุณโยมถึงประเทศญี่ปุ่นไงนะแล้วคุณซินดี้เนี่ยโอ้โหครับก็ คุณซินดี้เนี่ยก็โอ้โหเป็นคนที่ บอกแล้วคุณยงอ่ะคนพิการนะแน่นอนครับใครที่ไม่รู้จักคุณยงนะ สายบุญจริงๆแล้วก็ดูแลคุณยงนี่ก็เรียกว่าคุณยงนี่โอเคครับ เราคนพิการเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มากมายแต่ว่าที่อยู่ได้ มีแต่คนเมตตาปราณีเมตตาปราณีไม่ได้ให้เงินไม่ได้ให้ทองไม่ได้ให้อะไรนะครับแต่ว่าพูดจาคุยกันเนี่ย นะให้กำลังใจซึ่งกันและกันสู้นะสู้นะนะ แค่แค่สู้คำเดียวเราก็โหสู้ไม่ถอยแล้วครับช่วงนี้นะครับชีวิตเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนหมดก็เลยว่า ก็คุยกับภรรยา ภรรยาก็ร้อยประคำนะครับนั่งร้อยประคำเรามีกำไรก็งนไปแบ่งให้สักพันห้าร้อยบาทร้อยประคำแจกนะครับก็ไม่เหนือกว่าบาแรงที่ท่านผู้ยงนะครับที่จะช่วยทุกคนผ่านพ้นความทุกข์เหมือนครูตั้มครูตั้มนี่มอบองค์มหาจักรพรรดิที่ตั้งอยู่บนบ้านนะมาให้ครูยง นะครับพระองค์เนี้ยพระชุดเนี้ยก็ครูตั้มเป็นผู้ที่นำมาให้ ให้บริจาคนะครับพระองค์นี้นะครับ นะครับก็ครูตั้มอุปถัมภ์ค้ำชูมากท่านจบปริญญาโท เดี๋ยวนี้สอนที่เรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับเอาละคุณยงต้องขอกราบคุณท่านอาจารย์วิเชียร คุณซิดี้คุณประทวน แล้วก็ท่านที่ชมครูยงอยู่ในขณะนี้แล้วก็ชมต่อๆไปช่วยกดไลค์กดแชร์ครูยงด้วยนะครับครูยงอยู่หลังห้างบิ๊กซีโคราชนะครับท่าน มาซอยเล็กๆนะครูยงจะเขียนป้ายติดเอาไว้นะป้ายติดเอาไว้ที่ภาพเห็นไม่ชัดนะครับ ยงนั่งรถเข็นนะครับตอนนี้นะครับนะป้ายติดเอาไว้นะครับว่าพรหมปัญโญลูกหลานพ่อดูแจกพระฟรี พร้อมบทสวดมหาจักรพรรดิเพื่อเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแผ่บุญปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรพุทธคุณครอบจักรวาลไม่มีจนนะครับเนี่ยครูยงนะนี่นี่ที่หลวงตามาพูดประจำเนี่ยหลวงตามาจะพูดคำเนี้ยเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีและอีกครั้งหลวงตามาชอบพูดว่าแก่ช้าอายุยืน แก่ช้าอายุยืนท่านบอกว่า ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าเพื่อนผมไปกันหมดแล้วนะครับ แก่ช้าถ้าอยากแก่ช้าอายุยืนต้องสวดมนต์มหาจักรพรรดิเป็นเป็นก็เรียกเป็นกรรมฐานเป็นฐานนะครับเอาละครับขอให้ท่านโชคดีนะผ่านมาทางบ้านคุยงมาจอดพระนะจอดรับพระและบทสวดมหาจักรพรรดินะครับเราจะข้ามพ้นความทุกข์ไปด้วยกันวันนี้คุยงขอให้ท่านโชคดีสาธุพร้อมกันสาธุสาธุสาธุจงสำเร็จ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 ทุกประการเทอญ
โมหนีโม
โมอยู่ไหนอ่ะอยู่ที่วงกลมไม่ได้ลูกผมไม่เห็นด้วย
โมมานี่เร็ว
มันหยิบโทรศัพท์
อะไรนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์เรา เพื่อจ่าที่ทำแบบนี้